เดี๋ยวมาพักกันสักครู่ครับมาชมสิ่งที่น่าสนใจจากบันทึกไทยเบฟครับในตอนที่ชื่อนะครับว่าสร้างโอกาสให้กับศิลปินรุ่นใหม่ครับสร้างสรรค์ผลงานสู่สังคมไทยครับเพื่อการพัฒนาวงการศิลปะอย่างยั่งยืนครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
เชิญค่ะ
ศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ สิบสอง รักโลก Cherish the World
จักรวาลและโลกเนี่ยเกิดจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าอนุภาครวมกันเป็นโลกเป็นเราเป็นจักรวาลแล้วเมื่อถึงเวลาก็จะแตกสลายไปกลายเป็นที่ว่างอีกครั้ง
คำว่ารักโลกนะครับ ก็คือเราอยากให้เห็นว่าปลูกจิตสำนึกของเรากับลูก ให้คนเขาเห็นคุณค่าของธรรมชาติครับ ถ่ายทอดออกมาให้เห็นถึงความดีงามที่ธรรมชาติมี
หัวข้อรักโลกผมก็นิยามมันว่าโลกมันคือความหลากหลายมากเลยอะทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันมันได้รับผลกระทบซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรต่างๆย่อมเกิดผลกระทบต่อสิ่งอื่นเสมอ
ชื่อด้วยมือเราเพราะว่ามือเราเนี่ยที่ไม่ใช่แค่เราคนเดียวแต่ว่าเป็นเราทุกคนมันสำคัญมากเพราะว่ามือเรามันสามารถทั้งสร้างได้แล้วก็ทำลายโลกของเราได้เช่นกันค่ะ
ช้างเผือกนี่เป็นเวทีที่ถือว่าใหญ่ที่สุดของประเทศแล้วตอนนี้
เหมือนเป็นแรงผลักดันให้ให้ศิลปินได้คิดได้กล้าแสดงออกแล้วก็ได้ทำงานศิลปะ
หลังจากประกาศผลแล้วก็รู้ว่าได้รับรางวัลก็ดีใจนะครับเพราะว่าเราสามารถไปต่อยอดงานศิลปะของเราได้ต่อไปแล้วงานศิลปะของเราก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ให้หลาย ๆ คนได้มาลองส่งผลงานเข้าร่วมประกวดแบบได้ถ่ายทอดแนวงานของตัวเองไม่จำกัดอายุก็เป็นเวทีที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ
ไทยเบฟร่วมสร้างโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ สร้างสรรค์ผลงานสู่สังคมไทย เพื่อการพัฒนาวงการศิลปะอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน